ในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับทุกคนให้ความสนใจกับ next normal ก็คือความปกติใหม่ในอนาคตจะเป็นอย่างไรทิศทางการลงทุนเป็นอย่างไรเรามีเนื้อหาสำคัญนะครับจากงานสัมมนาด้านการลงทุนของ LH Bank มาฝากครับอนาคตของโลกหลังโควิด1 9จะเป็นอย่างไรอาจไม่มีใครรู้แต่เทคโนโลยีที่กำลังจะมาในอนาคตเชื่อว่าหลายคนอาจคาดเดาได้ไม่ยาก เพราะมันคือธุรกิจที่เกิดขึ้นแล้วในยุคโควิด -19 และจะพัฒนาต่อยอดไปสู่บริการและอุตสาหกรรมที่ทุกคนคุ้นชินกับมันจะมีอะไรบ้างมุมมองจาก3ามกูรูชื่อดังซึ่งให้ความเห็นไว้ในเวทีเสวนา LH Bank w e l l Infinite Global Market Rally as Joe Biden วิเคราะห์หุ้นกองทุนเด็กวิ่งนำโจไบเดนซึ่งจัดโดย LH Bank เมื่อเร็วๆนี้ ดี๋ยวผมพูดก่อนมีสามอันที่ผมคิดมามาแน่ๆอันหนึ่งนี business trip หายไปแล้วออนไลน์แพลตฟอร์มจะมาอันที่สองเนี่ย virtual assistant virtual assistant จริงๆบางคนอาจจะเอาคำไม่ง่ายเข้าใจง่ายก็คือเหมือนกับคุณมีออฟฟิศเคลื่อนที่ไปกับคุณทุกที่ได้หมายความว่าไงเราสามารถที่จะมีแพลตฟอร์มที่สามารถจะเป็นทั้งเรขายเราเป็นทั้งคนจัดการจองตั๋วติดต่อนัดหมายได้ทุกอย่างฮนะซึ่งปัจจุบันนี้มี business แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก่อนหน้าเรารู้จักกัน ไง่ายเหมือนอย่างที่นี่ฮะสเปซใช่ไหมเป็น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 โปรยใช่ไหเป็นโสเปซนะอันนี้เห็นง่ายๆแต่จริงๆมันไปไกลกว่านั้นมันไปถึงขั้นแบบพี่พี่พี่เดี๋ยวพี่ต้องไปประชุมอีกที่นึงนะพี่พี่วันนี้จะกินข้าวอะไรดีอ๋อคือเอระบบตรงนี้มันจะทักเองเลยใช่ฮะใช่จะเป็นขั้นนั้นใช่เลขาตกงานนะฮะอย่างเงี้ยเออก็อยู่ไหมเนี่ยนะนี่ถอยออกมาให้ใกล้ตัวขึ้นฮะคือผมพยายามจะดึงเข้ามาฮะดึ่งมาใกล้ๆเรา มีไม่นานเนี่ยมีมีมีบทความอันหนึ่งพูดแต่ผมขอโทยจริงผมจําไม่ได้จริงเนี่ยแต่พูดได้ดีมากก็คือว่าอย่าอย่าไปอิกโน่เอออีคโนมี่เพราะภาคการผลิตก็ยังสําคัญใช่ไหมอีคอมเมิร์ซเกิดขึ้นได้ต้องมีสินค้านะฮะเซอร์วิสต่างๆที่เกิดขึ้นได้เพราะต้องการดีลิเวอร์บางอย่างใช่ไหมตรงนี้จะมีนะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นได้ชัดก็คือว่าทำยังไงไปแปะท่อมันเข้ามาถ้าสมัยก่อนอย่างอย่างถ้าเกิดเราดูเซกเตอร์พลังงานจะมีคนพูดถึงเอเนจีกริด นะซึ่งอันนั้นเนี่ยถ้าเกิดออนไลน์แพลตฟอร์มมาระบบมาดีๆเนี่ยมันจะเกิดนวัตรกรรมใหม่ในแง่ของ Utility Service ซึ่งทําให้ทุกคนเนี่ยาสามารถเข้าถึงพลังงานในราคาที่ถูกลงซึ่งก็หมายถึงว่าระบบออนไลน์ n ินฟราสตรักเจอร์เราใช้เนี่ยมีโอกาสที่จะถูกลงนะกรบผม นั้นต่อไปยามันก็ไม่ใช่บริษัทยาหรือบริษัทเฮลท์แคร์ที่เป็นบริษัทแบบดั้งเดิมอีกต่อไปแต่มันจะเป็นบริษัทที่เป็นนวัตกรรมนะครับหรือบริษัทที่เป็นโนวาเคียวรักษามะเร็งก้อนสมองได้โดยใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นต้นนะครับนั้นเจเนเรชันต่อไปสําหรับการลงทุนของผู้ลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่การลงทุนในรูปแบบเดิมๆอีกแล้วนะครับถ้าเราอยากเป็นนักลงทุนที่ก้าวทันโลก ไปกับ next normal เนี่ยมันจะต้องมีทั้งการลงทุนในพวก Digital Device นะครับที่เป็น healthcare Device หรือพวก next generation Technology นะครับวันก็อยากจะฝากไว้ว่า โอเคโควิด okay, ก็คงจะจากเราไปเร็วๆนี้นะครับแต่การลงทุนในเทคนโนโลยีใหม่ๆห,หรือเฮลท์แคร์ธีมทั้งหลายแหล่เนี่ยผมคิดว่าจะต้องเป็นอาจจะเป็นอินเวส m e เมนท์ที่สำคัญเลยก็ได้ว่ามันสามารถพาเราฟันฝ่านะครับยกตัวอย่างนิดเดียวก่อนจบนะให้น้ำลายไหลอย่าง next generation เนี่ยเขาตั้งกองมาโดยอาร์นะครับ <field. S 2> RAK นะครับลงทุนตั <thats S 2> ้งแต่ปี14ถึงวันนี้เฉลี่ยต่อปีคือประมาณ40%ต่อปี เฉพาะปีนี้ปีเดียวเนี่ยบวก80%นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าบริษัทพวกเนี้ยมันมีโกรธอยู่ข้างในนะครับแล้วมันก็สามารถจะไปต่อได้นะครับก็ยังเป็นทางเรื่องในการลงทุนที่น่าสนใจสำหรับ next normal วันนี้ถามว่าจะฟื้นเร็วึ้นไหนคงต้องมามองที่นะักท่องเที่ยวจีนเพราะว่าจีนเองเนี่ยหนึ่งในสามของนัก่เที่ยวเดิม 40, 40ล้านคนเนี่ยเป็นจีนแล้วก็จีนรับผลกระทบน้อยแล้วก็มีกำลังซื้อที่สุดก็หวังว่า ถ้ารัฐบ,บาลไทยมีมาตรการขายล็อกเรื่องการท่องเที่ยวลดเรื่องเวลากักตัวหรือไม่กักตัวนท่องเที่ยวที่มาจากประเทศเสียงตับนี่จะช่วยให้การท่องเที่ยวฟื้นได้เร็วขึ้นนะครับกลับมาสุดท้ายเรื่องของว่าหุ้นตัวไหนจะได้รับผลดีหรือเซกเตอร์ไหนจะรับผลดีจากเรื่องโควิดจริงๆต้องบอกว่า2แรงประสานทั้งเรื่องของโจไบเด่นลดล็อกอความไม่แน่นอนของตลาดโลกเรื่องของโควิด ที่ทําให้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงจริงๆเรามองว่าหุ้นไทยเองเนี่ยได้รับผลได้รับประโยชน์จากทั้งสองเรื่องนี้เกือบทุกเซกเตอร์ในในกลุ่มที่เป็นโโยอีุคนมี่จะเห็นได้ว่าเซกเตอร์ที่ลงไปในช่วงเดือนนี้เนี่ยส่วนใหญ่มีแค่3เซกเตอร์เองแต่ว่าเป็นเซกเตอร์ที่เคยได้รับผลประโยชน์ตอนช่วงโควิดแล้วก็มีการเทคทำกำไรออกมาวันนี้ถามว่าเราจะเล่นหุ้นอะไรก็อย่างที่เรียนว่าคงต้องมองหาหุ้นที่มีขนาดใหญ่ ที่มีที่คิดว่าลงมาค่อนข้างลึกลงลง,ลงมาต่ําแล้วก็จะกลับมาฟื้นตัวได้จากการฟื้นตัวเศรษฐกิจแล้วก็ปีหน้าปีนู้นเราค่อยกลับมาดูเรื่องของคุณท่าสปอร์ตเทชั่นหรือว่าคุณท่องเที่ยวเพราะว่าคงต้องสังเกตการอีกสักพักหนึ่งว่าการท่องเที่ยวหรือว่าท่าสปอร์ตเทชั่นจะจะกลับมาได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ สนใจตีมลงทุนที่ได้ประโยชน์ในยุค New Normal สามารถสมัครใช้บริการผ่าน LH Bank M Choice ที่อัปเดตฟังก์ชัน Mutual Fund ให้นักลงทุนไม่พลาดทุกจังหวะการลงทุนโดยสามารถทำรายการซื้อขายสรับเปลี่ยนหน่วยลงทุนจากกองทุนที่คัดแล้วว่าดีจาก12บลจชั้นนำของประเทศสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LH Bank ทุกสาขาหรือโทร1327 ขอบคุณข้อมูลด้านเศรษฐกิจและการลงทุนจาก LH Bank ครับและนี่ก็คือเศรษฐกิจ i n s i g h ์วันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการคุณทวิรัต์ผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ